ผมอยู่ ผมมาแทงตา สายตามันแยงใจ
มองไม่เห็นใจเพราะใส่ตาใช่
ผมมันแยงตามองไม่เห็นหัวใจแล้ว ผมมันบังตาก็เลยมองไม่เห็น
เอาอีก
อยากต้อ
เรื่องการซ้อบาสนี่ยกให้เลย
ผมมันแยงตา สายตามันแยงใจ ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจาก
สวยมากเลยวันนี้น่ารัก หวานมากอ่ะ ไม่เห็นเลยเลย เอาทางไหนเนี่ย
ติดหัว พูดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ร้องเพลงดังๆหน่อยบอกให้ร้องพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
หมดหรือยังหมดหรือยังล่ะ เหรอ ขาย
ลดราคาสิ
ขาย เป้าเลย
อะไร
ไม่มี นั่นแหละ
สั่นแล้วกระพือกระพือ ไม่ผ่อนผันหรอ ไม่ผ่อนผันหรอ
ไม่เถิงไม่เถิง ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
การมึงไหนหน้าอกไม่ได้บ้านมันได้หมด
การผ่านมาได้ยังไง
ผ่านมา
จับหรือว่าอะไร จับเหรอ เช็คได้อยู่แล้วบาสเราก็ต้องเช็คก่อนนะว่าเต็มไม่เต็ม
มันได้ส่วนสูงมันก็ได้175
บอก
ของไทยนี่แหละ
เราพูดว่าอะไรวะ
สมัครแล้ว
โอ้สมัครเลยเนาะ
สมัคร
ไม่
เดี๋ยวไปเป้า
บา ส
กรมทหารนะ
เดี๋ยว
จบม.3 ม.6 1 ปีค่าสมัครนะจบม.3 ม.6 1 ปีค่าจบปริญญาตรี6 เดือน
เดี๋ยวไปเฝ้าหน้ากรมเดี๋ยวส่งข้าวส่งน้ำให้
เดี๋ยวส่งข้าวหมูแดงมาให้
กรมอะไร
เออข้าวหมูแดง
พัก
บาสจะสมัครเหรอ จะสมัครเหรอ
สมัครเปล่า เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน
เดี๋ยวพี่ไปเชียร์เดี๋ยวพี่ไปเชียร์ ก็ต้องไปจับที่เชียงใหม่วะ เขตไหนวะเนี่ย
ไม่แต่บางที่อ่ะ
ก็ที่ลงเลือกตั้งในเขตนั่นแหละ
ไม่แต่ว่าบางที่อ่ะเขาเต็ม
ที่มันลงเลือก
เขาต้องภาวนาให้เต็ม
ภาวนาให้เต็มแล้วกันนะบาสภาวนาให้เขตที่บาสเลือกเต็ม
ให้คนสมัครเต็ม
มันสมัครไงใช่
ก็จะได้ไม่เป็นไง
จะได้ไม่ต้องไปจับไง
หรือบาสอยากเป็น
อยากเป็น
ซ้ายหันขวาหันไปยัง
ดูอยากเป็น
ซ้ายหันขวาหันไปยัง ซ้ายหันขวาหันนะ
ซ้ายหัน
ซ้ายขวานขวาหันเป็นยัง
ซ้ายหันขวาหัน
เมาท์มอยไปเรื่อย
ดำนะไปเป็นทหารน่ะ ดำ
ตากแดดทั้งวันอ่ะ
บอกไปเนี่ยเดี๋ยวไปส่งข้าวให้ก็อ้วนเหมือนเดิมนั่นแหละ
ส่งข้าวส่งน้ำเนาะ
เออส่งข้าวส่งน้ำก็อ้วน
เดี๋ยวจะไปเฝ้าหน้ากองที่ไหนวะ
ส่งข้าวส่งน้ำให้ก็อ้วนเหมือนเดิมแหละ
ถ้าเป็นแล้วเราไปเป็นที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเฝ้าหน้ากองบอกไปเลย
เชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่ อะไรอ่ะกองอะไรอ่ะ ฮะ ดำ
ดำทั้งวันอ่ะตากทั้งวันอ่ะ ตากแดดทั้งวันเลยอ่ะ
ผมเกรียนนะผมเกรียน
โอ้ หัวเกรียน
เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าที่นั่นดีกว่า เมื่อไหร่ล้างเล็บ ล้างเล็บเมื่อไหร่อ่ะ จะล้างเล็บเมื่อไหร่
ยาวๆไว้ยาวๆไว้ยาวๆแล้ว
ถามว่าจะล้างเล็บด้วยอะไรคือยาวๆ
ระวัง
ไม่เอาไม่อยากให้มันตัดผมข้างหน้าอยากให้มันไว้ยาวแล้วมัดจุก
นั่นคือเรื่องของมึง
เออ